สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิม สำหรับคลิปวันนี้นะครับ เราจะมาเริ่มกันที่คลิปวิเคราะห์ตู้กาชาของ Lenna นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าตู้ Lenna เนี่ยเป็นตู้พิเศษนะครับ ก่อนหน้าตู้ Lenna เนี่ยจะเป็นตู้ของวานิลานะครับ แต่ว่า ตู้วานิลาก็ไม่ได้เข้าเซิร์ฟ global ของเรานะครับ ก็ข้ามมาที่เป็น Lenna เลยนะฮะ น้องวานิลาก็คือตัวนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆในกลุ่มก็แซวกันอยู่นะครับว่า ค่ายเหลี่ยมน่าจะลืมน้องหรือเปล่านะฮะ ซึ่งผมคิดว่า <laughs> ตั้งใจลืมแน่ๆนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามา ดูกันดีกว่านะครับว่า ตู้ Lenna เนี่ยจะมีใครบ้างที่แน่ๆชัวร์ๆนะครับ สองตัวเนี่ยคือหนึ่งฮะเทรนะครับ แล้วก็สอง Lenna นั่นเองนะครับ ซึ่ง ตู้นะครับจะเข้าวันที่ อ่าถ้าไม่วันพฤหัสก็วันศุกร์นะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ย ตู้ของพี่คายเข้า ก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันเนี่ยตู้ Lenna เข้าแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมเดาว่าประมาณนั้นนะครับ โดยส่วนมากแล้วเนี่ย ตู้กาชามันจะห่างกันประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ จะอยู่ราวๆนี้นะครับ มั่นใจแน่นอนว่าถ้าไม่วันพฤหัสก็วันศุกร์นะครับ สองวันนี้เนี่ย จะเป็นวันใดวันหนึ่งแน่ๆนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดให้เอาแบบชัวร์ๆเผื่อเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ก่อนเนี่ย ผมให้เป็นวันศุกร์นะครับ แต่ถ้าเกิดตู้เข้าก่อนก็ดีนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ในตู้ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ความน่ากดนะฮะ เรามาเริ่มกันที่เทรก่อนนะครับ ตัวละครจากภาคศูนย์นะฮะ สำหรับเทรเนี่ยบอกเลยว่า ตอนปลดเลเวลเก้าสิบเนี่ยก็โหดขึ้นเยอะนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยณตอนนี้นะฮะก็ ความสามารถก็ drop ลงตามกาลเวลานะครับ ก็เรียกได้ว่า ถ้าจะกดหา แอล ดี ตู้นี้เนี่ย <laughs> มันน่ากดไหมก็จริงๆก็ไม่น่ากดนะครับ เพราะว่า point หลักเราคือ Lenna นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเทรเนี่ยมี rerun ตู้ตอนไหนนะครับ สำหรับเทรนะฮะจะ rerun ตู้นะครับประมาณเดือนสองหรือเดือนสาม ซึ่งในตู้ของเทรนะครับ จะได้ เรียกว่าจะได้ไม่ถูกนะต้องบอกว่าในตู้นั้นเนี่ย มีอาวุธ แอล ดี กับอาวุธ burst ของแรมซ่านะครับซึ่งแรมซ่าเนี่ยได้ปลด burst เขียวนะฮะ แรมซ่าแรมซ่าน่าจะประมาณแถวๆนี้ อ่าตัวนี้นะครับแรมซ่า สำหรับตัวแรมซ่าผมบอกเลยว่าปลด burst เขียวแล้วเก่งมากนะครับ แล้วก็ปลดเลเวลเก้าสิบด้วยนะครับทั้งคู่เลยนะฮะ นี่นะฮะดาบก็เท่เท่ยกเว้นอาวุธ burst นะฮะดูธรรมดามากเลยผมว่าดาบ แอล ดี ยังสวยกว่าอีกนะฮะ อันนี้ก็คือ ตู้ rerun แรกนะครับ ก็คือตู้ของเทรนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูถึงตัวหลักของตู้นะฮะ รอบนี้น้อง Lenna นะครับ ชุดเดิมก็คือชุดนี้นะฮะ พอใส่ชุด costume แล้วก็น่ารักขึ้นเยอะนะครับ ทีนี้เรามาดู Lenna กันนะครับสำหรับ Lenna เนี่ย เรามาดูตู้ rerun กันก่อน สำหรับตู้ rerun ของ Lenna นะครับ จะมาประมาณเดือนสามหรือเดือนสี่นะครับ ซึ่งในตู้นั้นเนี่ยจะมีอาวุธ LD กับอาวุธ Burst ของลากูน่านะครับ ก็คือพ่อของสคอร์นะฮะภาคแปดนั่นเอง ลากูน่าก็คือตัวนี้นะครับ สำหรับตู้ Lenna ที่กำลังจะเข้านะครับ ผู้เล่นเก่าเนี่ย ถ้าเกิดมีตัวอื่นที่ใช้แทน Lenna ได้ เช่นถ้าเกิดมี น้องโพลอม หรือว่ามีตัวอื่นที่เป็น sup คล้ายๆ คล้ายๆโพลอมหรือ Lenna ได้เนี่ย ก็สามารถข้าม ตู้ Lenna ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดออยากสบายนะฮะ ก็จำเป็นที่จะต้องกดหา Lenna นะครับสำหรับผู้เล่นเก่านะครับ แล้วก็ผู้เล่นระดับกลางๆที่ตัวยังไม่เยอะมาก ตัวยังอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ก็ น่าหา Lenna เช่นกันนะครับ ส่วนผมเนี่ย อาจจะต้องหวังพึ่งดวงจั่วฟรีกดฟรีครั้งแรกแน่ๆนะครับ เพราะว่าทรัพยากรก็ตายหมดแล้วนะฮะ ทีนี้เรามาพูดถึงผู้เล่นใหม่นะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ผมพูดแค่สั้นๆหนึ่งประโยคนะครับ กดจนกว่าจะได้นะครับ แล้วผู้เล่นใหม่จะสบายในด่านต่อๆไป แค่นั้นเลยฮะ มีเท่าไหร่ <laughs> ใส่ให้หมดนะครับสำหรับ Lenna ตัวนี้นะครับ เอาให้ได้นะครับ อ่าแล้วก็ หลังจากที่ได้แล้วเนี่ยอ่า ผมยังผมจำไม่ได้ว่าเกาะฟ้ามันบวกอะไรมั่งนะ เดี๋ยวรอ รอดูตู้เข้าก่อนนะครับ แล้วก็จะดูว่าเกาะฟ้าเป็น ผมว่ามันน่าจะเป็นสาย sup อยู่แหละเกราะของเขาอะ เพราะว่าตัว Lenna มันเป็น sup กึ่ง damage นะครับ ทีนี้ทำไมผมถึงแนะนำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยกดจนกว่าจะได้นะครับสำหรับ Lenna นะครับอ่าเป็นตัวละครที่ เอา skill หนึ่งก่อนก็ได้แล้วกันนะฮะ skill หนึ่งเนี่ยเป็นการโจมตีนะครับอ่าก็โจมตีเรื่อยๆ หลังจากที่ได้ปลดเลเวลแปดสิบพร้อมกับอูด LD เนี่ยแล้วก็ได้ rework ด้วย ก็จะ rework skill หนึ่ง skill สองไปนะครับ ซึ่ง skill หนึ่งเนี่ยก็จะโจมตีเป็น เป้าหลักที่เราเลือกนะครับ และ damage จะออกข้าง แล้วก็ skill สองนะครับ อันนี้คือ skill สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับสำหรับ skill สองเนี่ยจะทำให้เพื่อนได้ buff หนึ่ง หนึ่งช่องนะครับ ซึ่ง buff ของ skill สองเนี่ย สามารถทำให้เพื่อนนะครับ ไม่โดน debuff หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยกเว้นนะครับ ยกเว้น บอสบางประเภทนะครับ เช่นตะขาบด่านที่เราเจอกันวันนี้นะครับ สำหรับ บอสตะขาบเนี่ย เกรดแดงของเขาเนี่ย ทุกตัวละครไม่สามารถป้องกัน debuff หรือว่าหลบ debuff ได้นะครับ ยกเว้นพวกตัวสายหลบอย่างเช่น Shadow หรือว่าเอทอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดโจมตีไม่โดน debuff จะไม่ติดนะครับ แต่ว่าตัวละครประเภทพ่อครัวที่ ใช้โหมดหนึ่งเป็นโหมดโหมดหลบ debuff เนี่ยไม่ได้นะครับ แล้วก็แอริสนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูแอริสก่อนนะฮะสำหรับสาวแอริส แถวๆนี้แหละ แอริสก็ไม่สามารถ ป้องกัน debuff ได้นะครับสำหรับด่านตะขาบนะฮะซึ่งผมลองไป test มาแล้วนะฮะ แล้วก็กลับมาที่ Lenna กันต่อนะครับ skill อ่า อี เอ็กซ์ นะครับ สามารถเติม Brave แล้วก็เติมเลือดให้กับปาร์ตี้ได้นะครับ แล้วก็โจมตี monster แบบหมู่ด้วยนะครับ ส่วน skill LD นะครับ จะทำให้ command ตีเลือดเนี่ยเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งการโจมตีเนี่ย จะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันคิดจาก ค่า เอช พี เอช พี ของ Lenna หรือไม่ก็ เอช พี รวมนะครับผมลืมแล้วผม ผม <laughs> ก่อนหน้าก่อนหน้าที่ผมจะทำคลิปวิเคราะห์ตู้เนี่ยผมไปดูข้อมูลแล้วนะฮะแต่ว่า ผมไม่ได้จดใส่กระดาษแล้วผมก็มั่นใจว่าเออเราไม่ลืมแน่ๆ <laughs> พออัดจริงลืมซะอย่างนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงก็รายละเอียดตัว Lenna แบบละเอียดละเอียดลงลึกเนี่ยก็ค่อยไปดู ถ้าเกิด กดออกนะฮะก็เป็นรีวิว Lenna ถ้าผมกดไม่ออกก็จะเป็นยืมตัวชาวบ้านมารีวิวนะครับ แต่นะฮะแต่ผู้เล่นใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่าให้กดจนกว่าจะได้นะครับยังไงก็สบายไปอีกหลายด่านแน่ๆนะฮะ ถึงแม้ว่าในยุค เก้าสิบ เลเวล เก้าสิบ เนี่ยเราก็ยังสามารถเอา Lenna เนี่ยมาใช้ได้นะครับไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะ ถึงแม้ว่า Lenna จะเป็นตัวละครเลเวล แปดสิบ แต่ว่าบางจังหวะเนี่ยก็สามารถเอามาช่วยทีมได้ช่วยด่านนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้น เชื่อผมได้เลยครับว่า Lenna เนี่ย เป็นตัวละครที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มี sup หรือว่ามี sup น้อย ตัวละครตัวนี้คุ้มค่ากับการที่เราจะลงเพชรลงตั๋วในการกดหาแน่นอนครับผม อ่า ผมก็หวังว่า หวังว่านะว่าจะกดฟรีเราได้นะฮะ ช่วงนี้สินไม่ค่อยมือทองนะฮะของตัวเองนะไปมือทองให้ ไอ ดี ทางบ้านนะครับ สำหรับวิเคราะห์ตู้กาชา Lenna ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ ด้วยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะแจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชา Lenna LD ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ